สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว Mazda CX-5 2026 กันต่อกับอนาคตของรถขายดีที่สุดของ Mazda นั่นคือ Mazda CX-5 2026 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นนี้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ มาหลายปีแล้ว และสำหรับปี 2026 นี้ Mazda ก็ได้ออกแบบใหม่หมดจดด้วยลูกเล่นของไฮบริดรูปลักษณ์ที่เฉียบคมขึ้น และเทคโนโลยีที่ในที่สุดก็ไล่ตามทันคู่แข่งได้นี่คือ CX-5 ที่จะมาต่อกรกับ Toyota RAV4 Hybrid Honda Control V และ Kia Sportage หรือไม่ อยู่ต่อเพื่อดูรายละเอียดทั้งหมดกันได้เลย สวัสดีทุกคนชื่อของคุณอยู่ที่นี่ Mazda CX-5 ถือเป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดมาตั้งแต่ปี 2017 มีสไตล์ขับสนุกแต่เริ่มรู้สึกถึงอายุของมันแล้วสำหรับปี 2026 Mazda ก็ได้กดปุ่มรีเซ็ตด้วยรุ่นเจเนอเรชันที่ 3 และฉันใช้เวลา 1 สัปดาห์กับรถคันนี้ขับมันใช้ชีวิตกับมัน และดูว่ามันยังมีความมหัศจรรย์ของ Mazda อยู่หรือไม่วันนี้เราจะพูดถึงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการออกแบบห้องโดยสาร ระบบขับเคลื่อนไฮบริดและว่าคุ้มกับเงินที่คุณหามาอย่างยากลำบากหรือไม่มาเริ่มกันที่ภายนอกกันเลยดีกว่า CX-5 ปี 2026 นั้นน่าทึ่งมาก Mazda ได้พัฒนารูปแบบการออกแบบโคโดให้มีความเฉียบคมและพรีเมียมมากขึ้นด้านหน้ากระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นและตั้งตรงขึ้นโดยมีลวดลายตาข่าย 3 มิติที่รับแสงได้พอดีไฟหน้า ไฟเลดทรงหยดน้ำที่เพรียวบางลงพร้อมไฟ DRL ซ้อนกันลองนึกถึง CX-90 แต่ลดขนาดลงกันชนดูสะอาดขึ้นพร้อมช่องรับลมระบายความร้อนเพียงช่องเดียวและไฟตัดหมอกที่เน้นความละเอียดอ่อนทำให้ดูหรูหราแต่แข็งแกร่ง ลองดูล้อเหล่านี้สิล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วในรุ่นพื้นฐานแต่รุ่นทูริงของเรามีล้อขนาด 19 นิ้วในสีเทาปืนเมทัลลิกหุ้มด้วยยางบริสโตนสำหรับใช้ทุกฤดูกาลด้านข้างยาวขึ้นประมาณ 4.6 เมตร มีซุ้มล้อทรงเหลี่ยมและมีวัสดุผิวน้อยกว่า CX 50 ไฟท้ายเป็นรูปตัว L ที่ตัดลึกเข้าไปในบังโคลนและมีตัวอักษร Mazda อยู่บริเวณประตูท้ายแทนที่จะเป็นโลโก้เก่าซึ่งเป็นสัมผัสที่หรูหราปลายท่อไอเสียคู่โผล่ออกมาแม้แต่ในรุ่นไฮบริดซึ่งสื่อถึงความตั้งใจที่จะเป็นรถสปอร์ตในแง่ของขนาดมีขนาดยาวขึ้นเล็กน้อยยาวและกว้างขึ้นกว่าเดิม โดยมีฐานล้อ 2.7 เมตร เพื่อให้มีพื้นที่ในห้องโดยสารมากขึ้นระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถยังคงอยู่ที่ 7.6 นิ้ว ซึ่งเหมาะสมสำหรับการขับขี่บนเส้นทางเบาๆสีสัน มีตัวเลือก 8 แบบรวมถึง Soul Red Crystal ที่เรามีและสี Melting Copper ใหม่ที่มีจำหน่ายเฉพาะในรุ่นไฮบริดไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แต่ให้ความรู้สึกสดใหม่และหรูหราเหมือนกับ CX 60 มากกว่า CX 5 รุ่นเก่ามาดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง ก้าวเข้าไปใน CX-5 ปี 2026 แล้วคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แผงหน้าปัดเป็นแบบทันสมัย แทนที่ด้วยหน้าจอแบบแท็บเล็ตขนาด 12.3 นิ้ว ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นรวดเร็วลื่นไหลพร้อม Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และ Amazon Alexa ในตัวด้านล่างคุณจะพบกับระบบควบคุมสภาพอากาศแบบกายภาพขอบคุณ Mazda และแผงหน้าปัดดิจิทัลที่ตรงกับขนาดของ